นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2569 ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 7 ค่ำเดือน 3 ปีมะเสงวันนี้เป็นวันโกนและเป็นวันโลกาวินาศหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน สีอับโชคของวันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียว หินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสลาสบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนคู่ เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำนะครับ ก็คือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอประดักทอฐานทบโททอบุตรเท่าและนอนเนน เลขมงคลวันนี้เลข2เลข0และเลข9 Mindset วันนี้ ปราชญ์จีนกล่าวไว้ว่า ถ้าคนอื่นช่วยเรา เราจะจำไว้ชั่วชีวิต แต่ถ้าเราช่วยคนอื่น จงอย่าจำมาใส่ใจ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ